อาจจะเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ที่ฟ้าฝนก็อาจจะตกแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเชื้อราในร่มผ้าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยค่ะคุณหมอชุดชั้นในกางเกงในบางทีเนี่ยช่วงนี้ถ้าหากว่าพูดตรงๆแล้วคือซักแล้วตากเนี่ยอาจจะไม่เจอแดดอาจจะมีเชื้อราอะไรได้คุณหมอมีวิธีการทำความสะอาดหรือว่าดูแลน้องสาวให้ปลอดภัยจากเชื้อราหรือว่าอาการคันในช่วงนี้ไหมคะหลายๆคนก็ถามเข้ามาเพราะว่าที่เจอเยอะตอนนี้คือตกขาวแล้วก็เป็นเชื้อราด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เจอคุณผู้หญิงคนหนึ่งอะนะคะ รักษาเรื่องเชื้อรา วันนี้มาครั้งที่3ละ
อืม
บอกว่าพอกินยาก็หายไปแป๊บเดียวนะคะก็กลับมาเป็นอีกนะคะ
ค่ะ
ก็เช็คน้ำตาลนะคะ พบว่าน้ำตาลสูงประมาณ 147 ก็คือสูงเล็กน้อย ปกติเราสุ่มน้ำตาลเนี่ยนะคะ
อืม
คนที่กินข้าวมาแล้วไม่ควรจะเกิน 120 แล้วก็คุณผู้หญิงเขาก็อ้วนนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าสาเหตุของเชื้อราที่ไม่ค่อยหายนะคะ มี3ประเด็น คือเบาหวานเนี่ยน้ำตาลเกินนิดหน่อยยังไม่เป็นเบาหวาน ก็คือ 1 หวาน 2 อับชื้น
อืม
3 ก็อ้วนไปนิดนึงนะคะ ดังนั้นตัวช่องคลอดของคุณผู้หญิงหรือน้องสาวคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ จะไม่เป็นเชื้อราก็ต้องแห้งๆ เวลาฉี่นะคะ
ค่ะ
เวลาฝนตกเปียกนะคะ ตรงนี้ก็ต้องนะคะ ถ้าฝนตกเราเปียกอาบน้ำนะคะ ซับให้แห้ง เวลาฉี่ไม่ต้องล้างทุกครั้งนะคะ เพราะว่าตามกลีบตามซอกตามหลืบต่างๆ
อืม
ก็จะมี น้ำก็ไปขังอยู่นะคะ
ค่ะ
สรุปว่าเป็นเชื้อราเรื้อรังเนี่ยนะคะ ก็ต้อง1นะคะ ก็ไม่อ้วนนะ พูดง่ายนะคะ
ค่ะ
ก็ 2 ไม่หวานนะคะ
<laughs>
3 ไม่ชื้น 4 ไม่คับนะคะ
ค่ะ
ก็มักจะดีขึ้นนะคะ แต่จริงๆมันมีปัจจัยอย่างอื่นก็คือ 1 ไม่กินสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
สมุนไพรบางอย่างจะมีฮอร์โมนนะคะ ซึ่งทำให้ช่องคลอดเนี่ยชื้นขึ้นมาได้เชื้อราชอบ หรืออีกอันนึงก็คือนะคะ ถ้าคุมกำเนิดบางอย่าง เช่นกินยาคุมนานๆ ก็จะเป็นเชื้อราได้ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนการคุมกำเนิดนะคะ
อืม
หรืออีกอันก็คืออย่าซื้อยาปฏิชีวนะรับประทานเอง เพราะว่า
ค่ะ
จะทำลายแบคทีเรียตัวดี แล้วเชื้อราซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มแบคทีเรียตัวร้ายก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นนะคะ
ค่ะ